สวัสดีครับ หมออาร์มนะครับ จะมาทำหน้าที่ให้ความรู้การกำจัดไขมัน หรือการสลายไขมันด้วยความเย็นเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอย่างไร ปรับรูปร่างของคนไข้ได้อย่างไร สวัสดีครับ หมออาร์มนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ฮิลตันสุขุมวิทแบงคอกนะครับ วันนี้เป็นงาน Coolsculpting Prospect Meeting ครับ ผมในฐานะที่เป็นเทรนเนอร์ของ Coolsculpting นะครับ ก็จะมาทำหน้าที่ให้ความรู้คุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของ Coolsculpting ว่าตัว Coolsculpting หรือการกำจัดไขมัน หรือการสลายไขมันด้วยความเย็นเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอย่างไรนะครับ และมันสามารถช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการ ปรับรูปร่างของคนไข้ได้อย่างไร โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาดูดไขมัน หลายๆคนคงรู้จักเรื่องของ Coolsculpting กันมาบ้างแล้วนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เวลาที่เราต้องการให้สัดส่วนดีขึ้น เราก็จะต้องเลือกวิธีการดูดไขมันใช่ไหมครับ เพราะเราอยากได้สัดส่วนที่ดีขึ้นแบบถาวรไปเลย แต่ในปัจจุบันครับ ผมทราบครับว่าคนไข้หลายๆท่านเนี่ยไม่มีเวลาที่จะพักฟื้น รวมถึงไม่ต้องการที่จะเสี่ยงต่อผลข้างเคียงของการผ่าตัดนะครับ ก็มีอีก option หนึ่งเป็น option ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือการทำ Coolsculpting หรือการกำจัดไขมันด้วยความเย็นนั่นเองครับ ต้องถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับ เพราะทีมแพทย์ของ HERTITUDE Clinic นะครับ ได้รับเลือกครับให้เป็นเทรนเนอร์ให้กับทั้ง Botox ซึ่งเป็นสารลดเลือนริ้วรอยนะครับ ตัว Juvederm Filler ซึ่งเป็นสารเติมเต็มนะครับ แล้วก็ Coolsculpting ซึ่งเป็นการกำจัดไขมันด้วยความเย็นครับ นอกจากเราเป็นเทรนเนอร์ของประเทศไทยแล้วเนี่ย เรายังเป็น Advisory Board ให้กับทาง Global อีกด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในงาน Prospect Meeting ของ Coolsculpting ครับ ก็ได้รับความสนใจจากแพทย์จากทั่วประเทศไทยนะครับ ที่มีความสนใจที่จะศึกษาแล้วก็เพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับการกำจัดไขมันด้วยความเย็นมาเข้าร่วมหลายคลินิกเลยครับ